วันนี้พี่ลักษณ์จะพาทุกคนมาฝึกทำข้อสอบ Numerical Test ซึ่งเป็นข้อสอบที่ใช้ในการแข่งขันคัดเลือกโครงการ Management Trainee ในทุกโครงการ ซึ่งไม่ว่าจะไปที่ไหนรอบ Online Assessment คุณจำเป็นต้องผ่านก่อน หนึ่งใน Online Assessment ที่คุณจะได้สอบก็คือ Numerical Numerical คือการเช็คตรรกะคณิตศาสตร์พื้นฐาน การเทียบบัญญัติไตรยางศ์การหา growth การบวกลบคูณหารเป็นสิ่งพื้นฐานที่คุณต้องทำนี้มาดูกันว่าเวลาไปข้อนี้จะต้องทำยังไงบ้างพี่ลักษณ์ข้อนี้เริ่มจากเขาบอกว่าคุณกำลังจะต้องขับรถไปทำงาน แล้วเขาบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาก็คือตอนนี้เป็นเวลาคือเจ็ดโมงยี่สิบนาทีนะ แล้วเขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องห่างตอนนี้เราห่างจากที่ทำงานเราทั้งหมดเนี่ยก็คือ สิบสอง กิโลเมตร นี่คือตัวเลขที่หนึ่ง นี่คือตัวเลขชุดที่สอง อันที่สามเขาบอกว่าคุณขับด้วยความเร็วนะเฉลี่ยก็คือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือชุดตัวเลขที่สามที่เขากำลังให้เรามา เขาถามว่าคุณจะไปถึงที่ทำงานตอนกี่โมง ทีนี้เวลาทำสิ่งที่เราต้องทำคือข้อนี้ต้องใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์อย่างแรกเขาให้เรามาในข้อสุดท้ายว่าคุณใช้ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตอนนี้คุณกำลังอยู่ห่าง สิบสอง กิโลเมตร ทุกคนเห็นอะไรบางอย่างไหม วิธีการทำข้อสอบ Numerical คือคุณต้องวิ่งไปหาชุดตัวเลขที่มันตรงกัน เพราะส่วนใหญ่ชอบให้ทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ชุดที่ตรงกันคือกิโลเมตร เพราะฉะนั้นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์คืออะไรมีครบถูกปะเอาไว้ล็อกตรงกัน อะไรมีครบเอาไว้บรรทัดแรก และหน่วยจะต้องอยู่ตรงกัน เพราะฉะนั้นตัวที่มีครบตอนนี้ก็คือ สามสิบ กิโลเมตร หรือกิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงถูกปะทีเนี้ยถ้าเป็น สิบสอง กิโลที่ฉันกำลังจะไปที่ทำงานล่ะถูกปะจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะ ทุกคนสังเกตวิธีการทำนะ ฝั่งที่มีครบเอาไว้บรรทัดแรก บรรทัดที่สองคือสิ่งที่เราต้องการตามหา question mark อยู่ขวามือและหน่วยจะต้องตรงกัน เค เอ็ม กับ เค เอ็ม เพราะฉะนั้นเวลาทำจะทำยังไงดีพี่ลักษณ์ฝั่งตรงข้ามอันนี้เรียกว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เขียนให้ดูก่อนนี่คือการเทียบนะ บัญญัติ ไตรยางศ์อ่ะตัวหนังสือพี่ลักษณ์อาจจะไม่สวยนะก็ต้องไปลองใช้เขียนของเราดู ซึ่งนี่คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ทีนี้ฝั่งตรงข้ามกันจะต้องเอามาคูณกันฝั่งเดียวกันคือหาร อันนี้คือคูณ อันนี้คือหารถูกปะเพราะฉะนั้นเวลาไปทำจะได้เท่ากับ สิบสอง คูณด้วยหนึ่งหารด้วย สามสิบ ทุกคนจะได้ค่าออกมาเท่ากับก็คือ สิบสอง หารด้วย สามสิบ มีค่าเป็น ศูนย์จุดสี่ แปลว่าตอนนี้ด้วยการที่นี่คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ขั้นแรกมันยังไม่จบ เพราะว่าเขาต้องให้เราหาเป็นเวลาถือว่าเวลานาที ตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบ แล้ว ศูนย์จุดสี่ hour เนี่ยมันคือเท่าไหร่ล่ะถูกปะคุณต้องแปลงค่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ขั้นที่สองซึ่งแน่นอนว่าอันที่เราต้องการตามหาคือหน่วยนาที นาทีเลยต้องอยู่ขวามือเพราะเป็น question mark เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวที่มีครบเอาไว้บรรทัดแรกคือไอตัวหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง hour ที่เรามีนี่แหละ มีค่าเท่ากับศูนย์จุดตอนนี้มีค่าเท่ากับหกสิบนาที ขออภัยค่ะ มีค่าเท่ากับหกสิบนาที แล้วตอนนี้ไอ้ ศูนย์จุดสี่ hour ของเราล่ะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เหรอ อยากได้คำตอบเป็นอะไร question mark คือขวามือ เพราะฉะนั้นพอเราอยากได้คำตอบเป็นหน่วยนาที เราเลยเรียง hour ไว้ก่อน แล้วค่อยไปย้อนนาที เพราะฉะนั้น เวลาทำเหมือนกัน ฝั่งที่เป็นตรงข้ามกันคูณกันฝั่งเดียวกันคือหาร เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องทำ อันที่สอง เวลาทำออกมาก็เลยกลายเป็นว่า ศูนย์ จุดสี่ คูณด้วย หกสิบ หารด้วยเลขหนึ่ง มีค่าเท่ากับ หก สี่ ยี่สิบสี่ มันคือ ยี่สิบสี่ นาทีนี่เองทุกคนหรือ minute นะ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่านี่คือคำตอบของเรา เพราะฉะนั้นตอนแรกตอนนี้ฉัน เจ็ดจุดสองศูนย์ บวกไปอีก ยี่สิบสี่ นาที จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดเจ็ดจุดสี่สี่ นะ เพราะฉะนั้นคำตอบมันคือข้อ สี่ นะนี่คือวิธีการทำ numerical พระพี่เล็กจะบอกว่าอ่ะลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะ numerical พื้นฐานแล้ววัดคณิตศาสตร์กึ่งเชาวน์ปัญญา มีในอะไรบ้างอ่ะย้ำอีกรอบนึง มีในข้อสอบ เอช เอส แอล ค่ะ ที่เป็นภาคที่เป็นที่เป็น multiple choice มีในข้อสอบของตัว แอล เอส พี ที่เป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน ข้อสอบขององค์กรออกเองหลายองค์กรก็เป็นลักษณะนี้ เช่น ที่กำลังจะกลับมาเปิดรับสมัคร พี เอ็ม พี วงในก็เป็นลักษณะนี้นะ แต่ของ พี เอ็ม พี วงในจะเป็นแบบนี้ คุณเดินขึ้นเหนือไปกี่ก้าวได้กี่เมตร เดินไปทางขวาอีกกี่เมตรตะวันออกตะวันตก แล้วก็มาถึงแล้วก็อารมณ์แบบพีทาโกรัสหน่อยนึงอ่ะ และรวมไปถึงว่ามันคือคณิตศาสตร์แหละ แต่มัน advance ไปหน่อยอีกนิดนึง แต่มันคือกึ่งเชาวน์ปัญญาแบบนี้ด้วย ซึ่งพี่เราจะบอกว่ามีเหมือนกัน ในขณะที่ข้อสอบขององค์กรที่ออกเองก็มีนะ อย่างเช่นตอนนี้ของ Oppy ก็เป็นลักษณะนี้อย่างที่บอก Numerical คุณต้องทำเป็นนะพอพี่เราจะบอกว่าอ่ะให้เอาไว้ฝึกทำส่วนใครจะไปฝึกทำข้อสอบเพิ่มเติม สามารถไปฝึกทำได้จากแบบฝึก self-test แนะนำว่าคุณควรจากแบบคุณควรฝึกจากแบบฝึก self-test ทั้งสองเล่ม หนึ่งร้อย ข้อกับ หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อต่างกันยังไง แบบฝึก หนึ่งร้อย ข้อเป็นชุดเก่า หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อเป็นชุดใหม่ อัปเดตข้อสอบล่าสุดไปแล้ว และที่สำคัญก็คือว่าจริงๆ ชุดใหม่ชุดเก่ามันใช้ logic พื้นฐานเดียวกัน มันต่างกันแค่ลักษณะแนวข้อสอบที่มันอัปเดตยิ่งกว่ากันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นยิ่งหากคุณทิ้งตัวเลขไปนาน เช่นหลายคนสอบขึ้นตำแหน่งผู้บริหาร คือเราอยู่กับตัวเลข growth มานาน ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ต้องกลับมาบวกลบคูณหารพื้นฐาน อันนี้คุณต้องทำให้เป็น เพราะฉะนั้นหลายองค์กรให้ผู้บริหารสอบข้อสอบก่อนนะ แล้วถ้าสอบไม่ผ่านก็ไม่ได้ด้วยนะ คุณต้องสอบผ่าน ต่อให้สัมภาษณ์ผ่านแล้วคุณก็ต้องสอบผ่านเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าตอนนี้หลายองค์กรในไทยมีให้สอบเช่นอะไรบ้าง Agoda ต้องสอบถือว่า Agoda สอบ เอช เอส แอล ไม่รู้เขาเปลี่ยนข้อสอบหรือยัง ของตัวอะไรนะ โครงการ Management Trainee ของตัว Gulf นะ Gulf ก็ให้สอบนะ Gulf ให้สอบ แอล เอส พี ในขณะที่เครือ ซี พี ให้สอบเช่นเดียวกัน True Next Gen ให้สอบ เอ The Master เอ เอส ให้สอบหลายองค์กรที่เป็นองค์กรใหญ่ๆเขาให้สอบนะ ถ้าสอบไม่ผ่านไม่ได้ จะต้องสอบให้ผ่านเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะบอกว่าต่อให้สัมภาษณ์ผ่านแต่สอบไม่ผ่านก็ไม่ผ่านอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้ นี่คือการทำข้อสอบไปฝึกทำได้จากแบบฝึกพิกัดนะ ถ้าอยู่ใน TikTok เองเพราะพิกัดอยู่หน้าโปรไฟล์